축하이 다가온 샤카다 아마모 운 축하이 다가온 샤카다 아마모.
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เลยนะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะ ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะอ่ะขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถเช็คอีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์นะคะใน Facebook เนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ได้เลย หาเป็นยอดแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็เลือกบริการที่ต้องการกันได้เลยนะ บริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ หรือจะเลือกตามบริการที่เราต้องของเราก็ได้นะคะ อ่ะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยเสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางนะคะ เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยเนาะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยก็เอาไปเลยหนึ่งร้อยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่เจ็ดนาที ค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่งจุดเก้า บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกที่แพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลย แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะอ่าต่อมาในช่องในส่วนของการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึงสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือซองอั่งเปา Wallet นั่นเอง เติมขั้นต่ำ <laughs> เติม เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ก็จะมีทั้งราคาบอกให้นะคะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ หากสนใจบริการไหนนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยเนาะ ก็จะมีนี่ด้วยนะคะ คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะ หากสนใจก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะอ่ะต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็ลองเข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ แจ้งให้เป็นแบบนี้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานนะคะ แล้วมีปัญหาเนาะก็มาตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งซื้อของตนเอง การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินตอบกลับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ อันสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนนะคะ ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการนะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะ เราเข้ามาใช้งานเราเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดแชร์ของเรามีการขยับบ้างหรือยังเนาะ ตอนนี้นะคะแชร์ของเราที่ หก แชร์นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะ ยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ หลัง หลังจากที่เรารอมาประมาณครบกำหนดเวลาที่มันกำหนดก็คือ เจ็ด นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก หก แชร์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหก แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์กันลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ